วันนี้เรามาถึงบทเรียนที่แปดของเศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียนกันแล้วนะครับ ซึ่งนั่นก็คือ โลกถูกพลิกเมื่อไหร่ นั่นแหละคือโอกาส และเนื้อหาในบทนี้จะน่าสนใจแค่ไหน ก็เชิญฟังกันได้เลยครับ ภรรยาเศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียน มีบ้านเกิดอยู่ที่อำเภอยังพยอง จังหวัดคยองกี เขาชอบเล่าว่าสมัยหนุ่มๆ เวลาไปบ้านภรรยา พวกเขาจะแวะดื่มเหล้ามักกอลี่ของโรงกลั่นเหล้าละแวกใกล้เคียงบ่อยๆ รสชาติอร่อยล้ำของเหล้ายังตราตรึงไม่เคยลืม ช่วงปลายฤดูใบไม้ร่วง ปี สองพันแปด เขามาเกาหลีและนัดพบผมที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ย่านแขวงซังชุง ผมเลยหาซื้อเหล้ามักกอลี่ยี่ห้อจีพยอง จากอำเภอยังพยองอันเลื่องชื่อติดมือไปฝากเขาด้วย เขากินอาหารเกาหลีแกล้มเหล้ามักกอลี่ท่าทางชอบอกชอบใจมากเลยทีเดียว ผมสงสัยเหตุผลที่เขามาเกาหลีกระทันหัน ตอนนั้นเป็นช่วงที่ตลาดหุ้นในเกาหลีใต้ร่วงเอาร่วงเอา จากวิกฤตการเงินในอเมริกา ดัชนีราคาหุ้นรวมใกล้ดำดิ่งลงกว่าครึ่งอยู่รอมร่อ เดาได้ไม่ยากว่าต้องเผชิญเหตุวิกฤตกันแล้ว หลังกินข้าวกันเกือบเสร็จ ผมจึงเอ่ยถามเขาอย่างระมัดระวัง หุ้นตกเยอะขนาดนี้คุณคงกลุ้มใจมากเลยนะครับ กลุ้มใจที่ไหน โอกาสทำเงินมาหาทั้งที ผมฉุกคิดถึงตอนหัวหน้าสาขา เอช เคยบอก ตอนนั้นผมรู้จักเศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียนครั้งแรก ตอนนั้นก็เป็นช่วงหุ้นตก ได้ยินว่าเขามาเกาหลีด้วยตัวเอง เพื่อช้อนซื้อหุ้นให้ถนัดมือ ผมถามเขาว่า ตอนนี้นักลงทุนหุ้นคนอื่นๆ ต่างเจ็บตัวกันระนาว เขาจะทำเงินได้อย่างไร เขาจึงเล่าเรื่องสนุกๆตอบผม โลกของเราน่ะ มีทั้งโลกสว่างที่เราอยู่ และโลกมืดเบื้องล่างที่เราไม่รู้จัก เธอว่าโลกฝั่งไหนหาเงินได้มากกว่ากัน โลกมืดที่เขาพูดถึงคือเศรษฐกิจมืด แน่นอน ผมตอบว่าโลกมืดเป็นฝั่งที่หาเงินได้มากกว่า เขาพูดเสริมว่าโลกมืดมีเงินมากกว่าโลกสว่างเกินแปดเท่าเลยทีเดียว เวลาคนโลกมืดจะหาเงิน เขาจะพลิกโลกสว่างสักครั้ง ให้เงินมันหมุนต่อเงินเพื่อสร้างเงิน เธอว่าโลกถูกพลิกได้ยังไง ทำไม่ได้หรอกครับ โลกจะถูกพลิกได้ยังไงกันล่ะ เพราะแบบนี้นะสิ เธอถึงยังเด็กนัก โลกนะ โลกถูกพลิกได้สิ ถึงตอนนี้โลกถูกพลิกมาหลายครั้งแล้วโลกถูกพลิกตามเวลาที่กำหนดไว้ อย่างของเกาหลีใต้จะถูกพลิกทุกๆ ห้าถึงหก ปี ตลาดหุ้นในเกาหลีใต้ช่วง สามสิบ ปีล่าสุด หุ้นจะร่วงลงทุกห้าหรือหกปีเสมอ นึกดีๆสิ แล้วเธอจะเข้าใจ เวลาหุ้นร่วงจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เศรษฐกิจซบเซาเหรอครับ อย่าตอบแบบขอไปทีได้ไหม ตอบให้มันชัดๆหน่อย นักลงทุนหุ้นจะขาดทุนย่อยยับ จนต้องกระเด็นจากตลาดหุ้น บริษัทธุรกิจจะล้มละลาย ไม่ก็ถูกเทคโอเวอร์ ทำให้อัตราคนว่างงานพุ่งสูง คนมีภาวะหนี้สินเพิ่มขึ้น ธุรกิจโดยรวมตกต่ำลงครับ ถูกต้องนี่แหละคือการที่โลกถูกพลิก หากพิจารณาดัชนีราคาหุ้นรวมตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ถึงปัจจุบัน จะมีราคาตกลงทุกๆราว ห้า ปี จริงตามคำพูดของเขา ถ้าดูจากสถานการณ์ล่าสุดในปี สองพันแปด วิกฤตการเงินในอเมริกา ทำหุ้นที่เคยแตะสูงที่ สองพัน จุด ร่วงลงถึง หนึ่งพัน จุด ก่อนหน้านั้น ห้า ปี ในปี สองพันสาม เกาหลีใต้เกิดเหตุการณ์โกลาหลจากบัตรเครดิต ทำให้หุ้นที่เคยแตะจุดสูงสุด หนึ่งพัน จุดตกลงมาที่ ห้าร้อย จุด ส่วนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หุ้นตกจากวิกฤตการเงิน ไอ เอ็ม เอฟ และช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง หุ้นที่เคยทะยานสูงกลับร่วงดิ่งจากการปรับใช้ระบบใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงทำธุรกรรมการเงิน สรุปคือทุกๆประมาณ ห้า ปี หุ้นเกาหลีใต้จะตกลงกว่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เธอว่าคนส่วนใหญ่จะซื้อหุ้นกันตอนไหน ซื้อตอนหุ้นขึ้นครับ ใช่แล้ว หุ้นพุ่งเอาพุ่งเอาจะไม่ซื้อยังไงไหว ซื้อตามประโคมข่าวว่าราคาจะดีวันดีคืน แม่บ้านบ้านข้างๆ กับเพื่อนร่วมงานที่บริษัทยังแห่ลงทุนหุ้นกันใหญ่ ถ้าไม่ซื้อคงรู้สึกว่าตัวเองนั้นโง่เง่ามาก สุดท้ายเลยนำเงินออมมาซื้อหุ้น ไม่ก็ลงทุนกับกองทุนรวมซะเลย พอซื้อก็ปรากฏว่าหุ้นขึ้นเมื่อคนอื่นเขาว่าจริงๆ เราทั้งเนื้อเต้นทั้งละโมบ รีบถลาไปถอนเงินในธนาคาร นึกขนาดกู้หนี้ยืมสินเพื่อมาซื้อหุ้นเพิ่ม แต่แล้วจู่ๆ หุ้นชักร่วงลง ทำเอามาคิดมาก กะว่าจะขายทิ้ง ซื้อกับบริษัทหลักทรัพย์ กลับพูดเป็นเสียงเดียวว่า ราคากำลังตก เป็นโอกาสช้อนซื้อยุให้ซื้อหุ้นเพิ่ม เธอรู้จักคำว่าคัทลอสหรือเปล่า หมายถึงการยอมขายแบบขาดทุน เมื่อราคาหุ้นตกลงระดับหนึ่งหรือเปล่าครับ แต่ละคนตั้งเกณฑ์ตัดขายไม่เท่ากัน แต่ส่วนใหญ่เห็นว่ามักจะยอมขายขาดทุน ถ้าราคาหุ้นลงตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถูกต้อง แต่มันไม่ง่ายแบบที่พูดหรอก สมมุติเธอลงทุนไป ห้าสิบ ล้านวอน แล้วหุ้นตก สิบเปอร์เซ็นต์ ขาดทุนไป ห้า ล้านวอน เธอจะยอมตัดขายได้จริงเหรอ จากประสบการณ์ผมเข้าใจดียังไงก็ขายไม่ลง ของที่ต้องตัดยังไงก็ต้องตัด การตัดใจขายไม่ลงเพราะเห็นว่าขาดทุนคือนิสัยของพวกมือใหม่ พอไม่ขายเลยพลาดจังหวะควรขาย พอราคาหุ้นต่อมาร่วงลงร่วงลงจนติดลบขาดทุนไปกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ล่ะจะเป็นยังไง ตามศัพท์ฮิตช่วงนี้ก็ต้องเรียกว่าติดดอยสินะครับ ใช่ มันทั้งหงุดหงิดทั้งปวดประสาท ถึงกับออกปากห้ามไม่ให้ใครชวนคุยเรื่องหุ้น ทำไม่รู้ไม่ชี้ แต่ในใจคิดเดี๋ยวมันคงจะขึ้นแหละนะ ปลอบใจตัวเองอยู่เงียบๆ ผมมีประสบการณ์ตรงเป๊ะตอนซื้อหุ้นที่หัวหน้าสาขา H แนะนำคราวก่อน ถ้าราคาหุ้นดิ่งลงเรื่อยๆ สุดท้ายลงกว่าครึ่ง อารมณ์ตอนนั้นจะเป็นยังไง เอ่อ ก็โมโห แต่อารมณ์ที่มีมากกว่าก็คือกลัวครับ ถูกต้อง ในเมื่อราคาดิ่งลงกว่าครึ่งเราจึงสยดสยอง เพราะมันน่ากลัวว่าราคาจะลงได้อีก ดังนั้นคนจึงเริ่มเทขายเอาตัวรอด ขาดทุนแค่ครึ่งก็ยังดีกว่าปล่อยให้เข้าเนื้อหนักกว่านี้ ผมเองตอนที่หัวหน้าสาขา H แนะนำราคาตกครึ่งหนึ่งก็รีบเทขายหมดเช่นกัน เศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียนหยิบขวดมักกอรี่เปล่ามาเขย่าราวกับเสียดาย ก่อนจะดื่มน้ำตามแก้วหนึ่ง เพราะอย่างนี้เราถึงไม่ควรเล่นหุ้นคนเดียว คนเราเอาชนะเกมจิตวิทยาไม่ได้หรอก พอความคิดตัวเองกับความโลภปะปนกันจนยุ่ง เราจะประเมินอะไรได้ไม่ชัดเจน คนทำเงินมหาศาลได้จากหุ้น มาห้ามเราไม่ให้เล่นหุ้นซะนี่ ฟังแล้วไม่ค่อยสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่เลย หัวอำนาจใหญ่ที่บงการตลาดหุ้นในเกาหลีใต้จำแนกได้เป็นใครบ้าง ใช่ชาวต่างชาติ พวกองค์กรและนักลงทุนรายย่อยหรือเปล่าครับ มันเป็นเนื้อหาที่ถูกพูดถึงในข่าวหรือหนังสือพิมพ์เศรษฐกิจอยู่เสมอ ถูกต้อง และใครทำเงินเนี่ยมากที่สุด ชาวต่างชาติครับ ผมตอบอย่างมั่นใจ รองลงมาล่ะ เอ่อ พวกองค์กรสิครับ เก่งนี่ ถ้างั้น พวกนักลงทุนรายย่อยล่ะ ส่วนใหญ่พวกเขาจะขาดทุนมากกว่าครับ เรื่องราวใช่ว่าไกลตัว ผมหมดเงินไปมากโขกับการลงทุนหุ้นเช่นกัน ดูสภาพหุ้นในเกาหลีใต้เมื่อไรก็มีเหตุการณ์น่าขันพวกนี้เกิดขึ้นซ้ำซากเสมอ เธอคิดไหมว่าอะไรคือเหตุผลให้ชาวต่างชาติกับองค์กรหาเงินได้เยอะ แต่นักลงทุนรายย่อยกลับสูญเงิน พอเขาถามมาแบบนี้ผมก็ตอบไม่ถูก บริษัทลงทุนที่ฉันบริหารอยู่ เป็นบริษัทจากฮ่องกง จึงจัดอยู่ในกลุ่มชาวต่างชาติ เธอรู้ไหมว่าพวกผู้จัดการกองทุนของบริษัทฉันซื้อหุ้นกันยังไง วันนี้เขาถามมากจริง ต่อไปไม่ซื้อเหล้ามักกอรี่มาฝากอีกดีกว่า ผมคิดก่อนตอบว่า ก็คงเลือกซื้อหุ้นของบริษัทที่มีการเติบโตสูง หรือมีเทคโนโลยีล้ำหน้าใคร ไม่ก็มีชาร์ตกำไรสวยๆมั้งครับ ไอ้เรื่องนั้นใครๆก็รู้ นอกจากข้อมูลชั้นเลิศมากๆ โลกเราเผยข้อมูลทั้งหมดให้เห็นอยู่เสมอล่ะ แต่ต่อให้เป็นข้อมูลชั้นเยี่ยม ไม่นานย่อมกลายเป็นเพียงข้อมูลทั่วไป พวกเขาไม่ซื้อหุ้นเพียงเพราะฝากความหวังไว้กับแนวโน้มการเติบโต หรือพวกเทคโนโลยีล้ำสมัยหรอก ถ้างั้นซื้อหุ้นแบบไหนกันล่ะครับ พวกเขาจะกำหนดคร่าวๆว่าจะซื้อบางหุ้น เลือกหุ้นไม่กี่ตัวที่ไม่เด่นเกินไปแต่ไม่แย่ไปแล้วซื้อมัน พอชาวต่างชาติอย่างกลุ่มฉันซื้อหุ้นตัวที่ไม่มีใครคาดคิด พวกองค์กรก็สงสัยกันนะสิ พวกเขาจะส่งคนมาถามเราว่าทำไมถึงซื้อหุ้นนั้น ผมนึกสงสัยว่าเขาจะตอบอย่างไร คำตอบก็คือจะซื้อเพราะอะไรได้อีก ก็เพราะหุ้นมันดีนะสิถึงได้ซื้อ พอรู้เข้า พวกองค์กรจะแห่ซื้อตามเรา ในเมื่อชาวต่างชาติบอกว่าดี แสดงว่ามันต้องมีอะไรดีอยู่แน่ พอองค์กรซื้อด้วยแน่นอนว่าราคาหุ้นจึงพุ่งขึ้น ชาวต่างชาติซื้อแล้ว องค์กรซื้อแล้ว ถัดมาล่ะใครจะซื้อ นักลงทุนรายย่อยต้องซื้อด้วยสินะครับ ใช่ เพราะพวกเขาคิดว่าในเมื่อทั้งชาวต่างชาติทั้งองค์กรซื้อหุ้นตัวนี้ มันต้องเป็นหุ้นดีแน่นอน นักลงทุนรายย่อยจึงรุมซื้อหุ้นตัวเดียวกันตาม ราคาหุ้นเลยยิ่งสูงเอาสูงเอา ได้เวลาให้พวกเราเทขายก่อนคว้าผลกำไรก่อนงาม จากนั้นองค์กรก็ขายตามได้กำไรอีกเหมือนกัน เหลือแต่นักลงทุนรายย่อย พอได้ยินแบบนี้ ผมก็นึกสงสารพวกนักลงทุนรายย่อยขึ้นมา นักลงทุนรายย่อยจ่ายเงินแพงๆเข้ามาในตลาดหุ้น แต่กลับขาดทุนจะขายก็ขายไม่ได้ พวกเขาไม่อาจรับมือชาวต่างชาติกับองค์กรเทขายหุ้นกระทันหัน ชาวต่างชาติกับองค์กรทำกำไรได้มากๆพอกับที่พวกนักลงทุนรายย่อยขาดทุนนั่นแหละ ยิ่งพลังของชาวต่างชาติกับองค์กรมีมาก สภาพแบบนี้ยิ่งเกิดขึ้นซ้ำๆอยู่ตลอด ฉันถึงบอกไงว่าเราไม่ควรลงทุนหุ้นคนเดียว ผมคาดหวังว่าจะได้ยินเคล็ดลับอะไรบางอย่าง แต่พอได้ฟังว่าอย่าลงทุนหุ้นคนเดียวจึงหดหู่มากขึ้น เขายิ้มย่องใบหน้าแดงเรื่อแล้วพูดต่อว่า แต่ว่านะ มีโอกาสทองในการเล่นหุ้นมาเยือนเราเสมอ การพลาดโอกาสนี้เท่ากับพลาดโอกาสที่สวรรค์ประทานให้เชียวละ พอได้ยินแบบนั้น ผมก็ตาโตเท่าไข่ห่านจ้องมองเขาเขม็ง เมื่อกี้ฉันบอกใช่ไหม ว่าราคาหุ้นในเกาหลีใต้จะลดลงกึ่งหนึ่งทุกๆห้าปี ผมพยักหน้าตอบรับคำเขา หมายความว่าต้องซื้อหุ้นตอนไหน ต้องซื้อตอนราคาหุ้นตกลงครึ่งหนึ่งสินะครับ ใช่แล้ว ตอนนั้นแหละคือโอกาสทอง หุ้นตกเพราะอิทธิพลภายนอก อีกไม่นานเดี๋ยวมันก็คืนสู่สภาพเดิม มีโอกาสให้ช้อนซื้อหุ้นคุณภาพดีในราคาแสนถูก ไม่เรียกโอกาสทองได้ยังไง สงสัยวันนี้เขาคงปลื้มรสชาติเหล้ามักกอลี่วันนี้มากจริงๆ ถึงได้สอนโอกาสทำเงินแก่ผมเป็นพิเศษ แต่เธอต้องรู้หลักการสำคัญด้วย การซื้อหุ้นราคาตกกว่าครึ่งเป็นสิ่งถูกต้อง ทว่ากุญแจสำคัญอยู่ตรงที่เลือกซื้อหุ้นไหน สำหรับพวกคนที่อ่านตลาดขาดอย่างฉัน จะเลือกซื้อแต่หุ้นของบริษัทอันดับหนึ่งหรืออันดับสองเท่านั้น แต่คนทั่วไปมักจะเลือกลงทุนในบริษัทอันดับสามหรือต่ำกว่า พวกเขาคิดว่าหุ้นพวกนั้นจะดีดสูงขึ้นเท่าที่มันตกลงไปแล้ว ในเมื่อหุ้นตกเพราะปัจจัยภายนอก มันก็น่าจะดีดตัวสูงเท่าที่ตกไปไม่ใช่หรอครับ ธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์อันดับหนึ่งคือใคร ซัมซุงครับ อันดับสองล่ะ แอล จี ครับ และอันดับสามล่ะ แดวูหรือเปล่าครับ หรือว่าไฮนิกนะ ผมพึมพำตอบไม่ฉะฉาน ถ้างั้นมาที่ธุรกิจรถยนต์บ้าง บริษัทอันดับหนึ่งล่ะคือใคร แน่นอนครับต้องฮุนได อันดับสองล่ะ ก็ต้องเกียร์สิครับ งั้นอันดับสามล่ะ แดวูหรือเปล่า หรือไม่ก็ซังยอง หรือซัมซุงนะครับ ผมตอบไม่ฉะฉานเหมือนเดิม เวลาโลกถูกพลิกราคาหุ้นตกกว่าครึ่ง ส่วนใหญ่บริษัทอันดับหนึ่งกับอันดับสองมักจะอยู่รอด แต่อันดับสามลงไปมีแนวโน้มสูงมากว่าจะถูกเทคโอเวอร์ในอัตราส่วนสินเชื่อเท่าๆกัน แต่สินเชื่อของบริษัทที่ไม่มั่นคงจะมีความเสี่ยงมากกว่า ดังนั้นรัฐบาลกับผู้ปล่อยสินเชื่อเลยแทรกแซงการปรับโครงสร้างภายในบริษัท ยุบบริษัทนั้นหรือเทคโอเวอร์เอาซะเลย การซื้อหุ้นของบริษัทแบบนั้นจึงอันตราย ผมพยักหน้าเห็นด้วยอย่างกระตือรือร้น สำหรับธุรกิจอันดับหนึ่ง การเผชิญวิกฤตเท่ากับการถูกเจียระไนให้ยิ่งงาม เมื่อวิกฤตผ่านพ้นจึงยิ่งเปล่งประกาย เพราะบริษัทเล็กๆที่เคยแบ่งตลาดกับตนหายไปหมดแล้ว ทำมายึดครองตลาดได้กว้างกว่าเก่า กลายเป็นกลุ่มธุรกิจแถวหน้าที่ชัดเจนยิ่งขึ้น การลงทุนแบบเน้นคุณค่าคือแบบนี้ล่ะ มันคือการลงทุนระยะยาวในบริษัทอันดับหนึ่งเมื่อมีวิกฤตโหมเข้ามา เขาเล่าว่าเวลาราคาหุ้นตกลงครึ่งหนึ่ง เขาจะซื้อหุ้นของธุรกิจอันดับหนึ่งรอเอาไว้สองปีหรือสามปี เมื่อราคาหุ้นขึ้นเท่าเดิมก็ขายออก ตอนที่ผมพบเขานั้น หุ้นของบริษัทซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์ร่วงลงครึ่งหนึ่งเหลือแค่ สี่แสน กว่าวอน จากเดิมเคยสูงถึง เจ็ดแสนหกหมื่น วอน ด้วยความสงสัย ผมเลยซื้อหุ้นบริษัทซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์เอาไว้ ห้า ล้านวอน ไม่ถึง สอง ปี หุ้นดีดขึ้นไปถึง แปดแสนเจ็ดหมื่น วอน กลับมาสูงตามคำพูดของเขาจริงๆ ถึงผมจะซื้อไว้ในราคา สี่แสนสองหมื่น วอน และขายไปในราคา แปดแสน วอน แต่ถือว่าลงทุนก้อนจ้อย น่าโมโหความใจปลาซิวของตัวเองนัก นับตั้งแต่เริ่มลงทุนหุ้นมา สิบสอง ปี ครั้งนี้ผมได้กำไรมากที่สุด หากพอพิจารณาจากเงินลงทุนผมก็สมเพชตัวเองไม่หาย หลังร้านอาหารเกาหลีในโรงแรมปิดทำการ เขาชวนผมไปคุยต่อในห้องพัก ดูท่าวันนี้เขาคงอารมณ์ดีสุดๆ เมื่อถึงห้องพัก เขาสั่งไวน์ผลไม้และชีสจาก room service แต่ก่อนที่ room service จะมาถึง เขาดันนอนกรนบนเตียงซะแล้ว ผมจิบไวน์คนเดียว ทอดมองตาวิวไกลๆตรงหน้าต่าง ดึกป่านนี้ แต่ตรงป้ายรถประจำทางยังมีคนพลุกพล่าน ทั้งรถประจำทาง ทั้งรถยนต์ส่วนตัว ต่างออกกันอยู่ตรงถนนเข้าอุโมงค์นำซานเรียงแถวต่อกันยาวเหยียด มีความคิดหนึ่งแวบขึ้นมา เราต่างขยันทำมาหากินกันอย่างนี้ ทำไมถึงมีแค่บางคนที่สบาย ขณะที่บางคนกลับต้องแร้นแค้น ผมมองเขาที่นอนแผ่หลาบนเตียงพลางคิดว่า แล้วตัวผมล่ะเป็นคนแบบไหน เดือนมีนาของทุกปี บริษัทลงทุนของเศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียนจะจัดกิจกรรมใหญ่ เป็นปาร์ตี้งานช้างหลังตรวจสอบผลกำไรตลอดทั้งปี จากรายงานปิดงบบัญชี แน่นอนว่าความอลังการของปาร์ตี้ย่อมขึ้นอยู่กับผลงานที่ผ่านมา แม้การปิดงบบัญชีจะรายงานกันอยู่ทุกเดือนหรือทุกไตรมาส แต่การปิดงบสิ้นปีนั้นมีความหมายพิเศษกว่า เนื่องจากบริษัทเขาลงทุนโดยคาดการระยะกลางและระยะยาวไม่ใช่ระยะสั้น จึงไม่สนใจกับรายงานปิดงบแต่ละเดือนมากนัก กิจกรรมในปีนี้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในโรงแรมใจกลางกรุงโซล ไม่เพียงอาหารชั้นเลิศยังมีบริการสุราให้ดื่มกันเต็มที่ ทั้งที่ตลาดหุ้นกำลังฝืดเคือง จนสาขาของบริษัทหลักทรัพย์พากันปิดตัว ออฟฟิศร้างในเกาะยออึยเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ แต่บริษัทของเศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียนกลับรุ่งโรจน์ เหตุผลที่งบบัญชีคราวนี้สวยงามสมใจ เป็นเพราะหุ้นที่เคยหมั่นซื้อไว้หลายปีก่อนเริ่มออกดอกออกผลตามความคาดหมาย หลายปีก่อน เศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียนเคยบอกกับผู้จัดการกองทุนรวมและพวกผู้บริหารในที่ประชุมว่า คำตอบอยู่ที่สภาพสังคมในอนาคตของเรา ข้อเท็จจริงคือเราต้องเผชิญกับสภาพสังคมที่มีผู้สูงอายุมากขึ้น และมีคนอาศัยอยู่ตัวคนเดียวมากขึ้น แน่นอนว่าต้องมีธุรกิจที่ได้กำไรจากการเพิ่มปริมาณประชากรประเภทนี้ เขามองกระดาษโน้ตที่จดไว้แล้วพูดต่อ มีรายงานว่าเมื่อเข้าปี สองพันสามสิบห้า ทุกๆสามบ้านจะมีหนึ่งบ้านที่มีคนอาศัยลำพัง ในประเทศญี่ปุ่น ลักษณะอาศัยตัวคนเดียวนี้เกิดขึ้นก่อนเกาหลีใต้แล้ว และหุ้นของบริษัทที่ทำธุรกิจเอื้อต่อสภาพสังคมดังกล่าวพุ่งสูงไปเรียบร้อย พวกเขาเองก็หาประโยชน์จากเงื่อนไขนี้เช่นกัน เราต้องรีบหาหุ้นที่เข้าข่ายเตรียมซื้อมันไว้ล่วงหน้า เขาชูประเด็นสภาพสังคมในอนาคตว่าคนอยู่ลำพังจะมีเพิ่มขึ้น เพื่อหาซื้อหุ้นของบริษัทที่ทำธุรกิจเอื้อต่อลักษณะสังคมนี้ เขาจึงต้องเรียกประชุมผู้จัดการกองทุนรวมและเหล่าผู้บริหาร เศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียนถามขึ้นมาว่า คนอยู่คนเดียวจะซื้ออะไรกิน บางคนอาจซื้อข้าวกินเองคนเดียว แต่สำหรับคนเกาหลี มันเกรงจากสายตาคนอื่น ดังนั้นคนส่วนใหญ่ได้ซื้อของกินง่ายๆ เช่นบะหมี่ถ้วย ข้าวห่อสาหร่ายสำเร็จรูป แกงกะหรี่แบบอุ่นไม่กี่นาที พวกกับข้าวหรือข้าวสำเร็จรูปน่าจะซื้ออาหารแบบนี้นะครับ ของสำเร็จรูปพวกนี้ใครเป็นคนทำขาย ถ้าเกาหลีใต้ตอนนี้ก็ต้องบริษัทโอตูกีครับ กำลังครองส่วนแบ่ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตลาดอาหารสำเร็จรูปครับ โอโตกีใช่ไหม จัดไป เมื่อซื้อหุ้นของโอโตกี ราคาหุ้นก็พุ่งสูง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งปี นอกจากนี้พวกเขายังซื้อหุ้นของ จี เอส Retail บริษัทธุรกิจร้านสะดวกซื้อแถวหน้า ซึ่งถือเป็นธุรกิจที่สัมพันธ์กับชีวิตคนอาศัยอยู่ลำพัง ตอนนี้หุ้นกำลังขึ้นไปกว่า สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้ว คนอยู่คนเดียวจะใช้ชีวิตแบบไหน ข้อดีที่สุดของคนอยู่คนเดียว น่าจะเป็นการใช้เวลาและเงินทองได้อิสระเต็มที่ ไปเที่ยวได้ตามใจ วันเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะไปขี่จักรยานออกกำลังกาย จักรยานยังสัมพันธ์ละเอียดอ่อนกับการเพิ่มประชากรวัยสูงอายุด้วยครับ มีผู้สูงอายุหันมาขี่จักรยานกันเยอะมาก และถ้าพูดถึงจักรยานก็ต้องยกให้บริษัทซัมมอลลี่ครับ ซัมมอลลี่ใช่ไหม จัดไป หุ้นของบริษัทจักรยานซัมมอลลี่ให้กำไรเกินกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว พวกเขายังวิเคราะห์กันว่า คนที่อยู่ลำพังน่าจะชอบซื้อของออนไลน์จากอินเทอร์เน็ต มากกว่าไปซื้อเองตามห้างสรรพสินค้าหรือ Discount Store จึงซื้อหุ้นของ Interpark ซึ่งขึ้นแล้ว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มีแนวโน้มว่าจะมีผู้หญิงโสดที่อาศัยอยู่คนเดียวเยอะขึ้นด้วยครับ สาวโสดงั้นเหรอ สำหรับพวกเธออะไรสำคัญที่สุด แน่นอนว่าต้องเป็นเรื่องความปลอดภัยครับ อีกอย่างโลกเราวันนี้ไม่ว่าใครก็ต้องการความปลอดภัยทั้งนั้น ดีล่ะ เอส วัน จัดไปเลย หุ้นของ เอส วัน บริษัทรักษาความปลอดภัยแถวหน้าขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียนไม่ได้รวยจากหุ้นด้วยความบังเอิญ จากคำชี้นำของเขา พวกพนักงานจึงวิเคราะห์ตามเรื่องลักษณะสังคมในอนาคต พวกเขาซื้อหุ้นของบริษัทโอตูกี จี เอส Retail บริษัทจักรยานซัมมอลี่ เอส วัน ในปี สองพันสิบสอง หุ้นที่พวกเขาซื้อต่างมีราคาสูงขึ้นเรื่อยๆตามคาด ผลก็คืองานปาร์ตี้ยิ่งใหญ่ในวันนี้ เขาเคยบอกว่า ไม่ใช่ว่าไม่มีหุ้นให้ลงทุน แต่เพราะมองไม่เห็นหุ้นควรลงทุนต่างหาก มองดูรอบๆให้ดีสิ แค่ดูของที่ภรรยาจ่ายตลาดมาก็เห็นหุ้นน่าลงทุนเยอะแยะแล้ว จบบทที่ แปด ของเศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียน